มาดูมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่เขาปลูกมันสำปะหลังนะครับ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยผลผลิตมันสำปะหลังกำลังออกสู่ตลาดเยอะ ทีนี้พอมันออกมาเยอะๆมากๆเนี่ยราคามันก็จะตก
ค่ะ อืม
ขายไปก็ไม่คุ้มทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีโครงการให้ชะลอการออกผลผลิต ทีนี้จะเอาเงินตรงไหนมาช่วยเกษตรกรในระหว่างที่เขาไม่ได้ออกมาขาย ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสครับเขาก็เลยเดินหน้าโครงการที่ชื่อว่าโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยเขาเห็นชอบวงเงินสินเชื่อรวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับทางคุณฉัตรชัยสิริไลผู้จัดการธนาคารธกสนะครับบอกว่าเกษตรกรสามารถเข้าร่วมโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเป็นระยะเวลา หก เดือนในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดกระจุกตัว ซึ่งก็จะส่งผลกระทบให้ราคาปรับตัวลดลงทำให้ไม่คุ้มกับต้นทุนในการเพาะปลูกได้ ที่ประชุมของคณะกรรมการธกสก็เลยเห็นชอบวงเงินสินเชื่อรวมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทครับมาให้เกษตรกรมีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในครัวเรือนในระหว่างที่ชะลอการเก็บเกี่ยวไม่เกินครัวเรือนละ สองพันห้าร้อย บาทต่อไร่ และไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน เพราะฉะนั้นรวมวงเงินสินเชื่อเนี่ยครัวเรือนละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ เกษตรกรชำระอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ร้อยละหนึ่งเท่านั้นต่อปี ส่วนที่เหลือรัฐบาลจะรับภาระในการชดเชยดอกเบี้ยแทนเกษตรกรครับ แล้วก็สามารถผ่อนชำระเป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือนนับตั้งแต่วันที่กู้ แต่ว่าจะต้องไม่เกิน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตร และยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ซึ่งตามคุณสมบัติที่ว่ามาจะมีเกษตรกรผู้มีสิทธิ์เข้าถึงมาตรการนี้มากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครัวเรือนครับ นอกจากนี้ทางธนาคารยังเปิดให้ลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อเพื่อปลูกมันสำปะหลัง ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด สามารถขอขยายระยะเวลาชำระหนี้เดิมออกไปได้ไม่เกิน หก เดือนนับตั้งแต่วันที่กู้ตามโครงการ แต่ว่าจะต้องไม่เกิน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นกันครับ ทั้งนี้เกษตรกรสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ